เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูเขียวหวานผัดแห้งของฟุกนะครับบอกแล้วว่าสูตรนี้ทำง่ายมากสามารถนำพริกแกงเขียวหวานสูตรนี้นะครับไปทำขายได้เลยกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Marvel-X Channel นะครับวันนี้นะครับฟุกจะมาแจกสูตรพริกแกงเขียวหวานนะครับบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับแล้ววันนี้นะครับฟุกก็จะทำเป็นเมนูเขียวหวานผัดแห้งด้วยนะครับว่าแต่วัตถุดิบมีอะไรบ้างขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างตามมาดูได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาซอยวัตถุดิบเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับเริ่มจากซอยตัวตะไคร้เลยนะครับ ตัวข่านะครับ กระเทียมหอมแดงครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาคั่วลูกผักชี ยี่หร่านะครับแล้วก็พริกไทยกันก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับคั่วเรื่อยๆให้หอมเลยนะ ให้กลิ่นเริ่มออกนะครับแล้วก็ปิดเตาได้เลยเดี๋ยวเราไปปั่นกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวให้เราปั่นตัวยี่หร่าลูกผักชีแล้วก็พริกไทยก่อนนะครับ พริกขี้หนูนะครับแล้วก็พริกจินดาเขียวนะครับลงไปปั่น ต่อมาให้เราใส่รากผักชีนะครับกับผิวมะกรูดลงไปนะครับ ต่อมานะครับให้เราใส่ตัวตะไคร้ข่ากระเทียมแล้วก็หอมแดงที่ซอยนะครับลงไป ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ ตามด้วยกะปิครับ พริกแกงเขียวหวานลงไปได้เลยนะครับตามชอบได้เลยนะครับ เมื่อเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับ ตามด้วยใส่ใบโหระพานะครับลงไปได้เลย ด้วยพริกชี้ฟ้าซอยนะครับ ตักใส่จานแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูเขียวหวานผัดแห้งของฟุกนะครับบอกแล้วว่าสูตรนี้ทำง่ายมากสามารถนำพริกแกงเขียวหวานสูตรนี้นะครับไปทำขายได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวฟุกขอตัวลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย